สวัสดีค่ะ เจอเบอร์รี่อีกแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าวันนี้มีข่าวดีมาแจ้งพี่ๆน้องๆชาวแรงงานต่างด้าวทุกคนเลยนะคะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมติ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้ค่ะ บอกเลยว่ามีข่าวดีสำหรับพี่ๆน้องๆชาวแรงงานทุกคนเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เปิดขึ้นทะเบียนแรงงานเถื่อนค่ะ มีอายุการทำงานได้ถึง หนึ่ง ปีเลยนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะ ต่ออายุการทำงานของแรงงานของมติที่แล้วนะคะ ได้ถึงครั้งละ สอง ปีเลยนะคะ ข้อที่สาม ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สามนะคะ ขยายเวลาการเปลี่ยนนายจ้าง หกสิบ วันค่ะ ออกไปจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เลยนะคะ แต่ทั้งนี้นะคะต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการกับกระทรวงแรงงานอีกครั้งนะคะ แต่บอกได้เลยว่าพี่ๆน้องๆชาวแรงงานทุกท่านนะคะ สี่สัญชาติไม่ว่าจะเป็นพม่า กัมพูชา ลาว หรือเวียดนามนะคะ เตรียมเฮได้เลยค่ะ เร็วๆนี้แล้วนะคะ ติดตามไว้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ